เรียบร้อยศิลปินทุกท่านกลับหลังหันครับผมนะ
ขออนุญาตเซลฟี่นะฮะบันทึกภาพเพื่อนๆด้วยนะฮะ
ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา
เพื่อ เอาไปออกนะที่ช่องแปดของเรา
ช่องแปด โอ้ยสวยมากเลยอะเฮ้ยเบิ้ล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 ดีๆนะดีๆนะไลฟ์สดอยู่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกอ่าทำมืออย่างนี้สิน่ารักมากเลยโอเคนะ อ่าโอเคข้างหลังยกขึ้นมา พร้อมหนึ่งสองสามเย้ เอาใหม่หนึ่งสองสาม อ่าโอเคนะครับนี่คือศิลปินของเราขอบคุณนะฮะน้องบิวัลาดาน้องเบิ้ลนะฮะเปากิ่งการนุ้ยสุนาต้นข้าวด้วยนะครับ
คร บ ลาดา นะครับขอบคุณด้วย
ยังไม่ไปไหน อ่ะทักนิดหนึ่ง
ก็ดีนะ
อ่าโอเค สั้นๆแต่ก็จริงใจก็ดีนะ
ชอบชอบชอบที่ไม่
ชอบแค่พูดก็ดีนะแค่นี้นะอ่าโอเคนะครับก่อนที่จะเจอกับก้องห้วยไร่และเบิ้ลปทุมราชแบบต่อเนื่อง
ชอบชอบ ครับผม ครับ
แจกไหม
อ๋อ
โชคหล่นทับไหม
โอ้มีมีมี
โชคหล่นทับกับเปลั่นสถานีคมไหม
ครับ
อ้าวขอเชิญนะพี่เอนะครับคุณนพฤทธิ์รุ่งเรืองผู้จัดการฝ่ายอีเวนต์สถานีโทรทัศน์ช่องแปดเป็นผู้จับรายชื่อผู้โชคดีปรบมือหน่อย
ก่อนไปรับชมนะคอนเสิร์ตสนุกสนุก
เราจะจับ แปดรางวัล
แปดรางวัลสำหรับผู้โชคดีได้รับ
เงินโชคหล่นทับ
ครับผม
ย้ำนะครับต้องอยู่ภายในงานมีบัตรประชาชนหรือใบขับขี่เอกสารที่ราชการออกให้นะถ้าเป็นคนไทย
อ้าว คนแรกฮะคุณโต๊ะโต๊ะนะฮะ ชื่อเล่นชื่อคุณโต๊ะอ่าอยู่ไหมเอ่ย
ยกมือ
ยกมือนับหนึ่ง ยกมือนับสองโต๊ะโต๊ะ ต้องมี หนังสือเดินทางหรือหนังสือที่ทางราชการออกให้นะฮะ
และนับสามนะฮะ
ครับผม
โอเคคนต่อไปครับคุณวันยิ่งยังแมนครับชื่อเล่นชื่อแต่ครับวันยิ่งยังแมนยกมือนับหนึ่ง วันยิ่งยังแมนนับสอง อยู่เหรอยกมือ
อยู่ไหม
อยู่แล้วต้องมีบัตรประชาชนด้วยนะเพราะว่าอันนี้เราจะแจกเงินโชคหล่นทับ อ่าไม่มีบัตรสละสิทธิ์
โอเค ท่านต่อไปฮะคุณวาสนาโตใหม่ฮะคุณพึ่งวาสนาโตใหม่นับหนึ่ง
ยกมือโตใหญ่ใช่ไหมบัตรประชาชนมีไหมอ่ะมีขึ้นมาเลยครับได้แล้วครับหนึ่งคนนะ